คงไว้เออ ก็โดยประมาณนี้นะครับคุณหมอชโยจะบอกว่าในทุกชาติภพเนี่ยนะครับ หมอที่องค์ปู่ศิวกนะครับเนาะก็คือองค์ปู่ศิวกเนี่ยมาอยู่กับ คุณหมอชโยตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปี ตอนอายุยี่สิบปีเนี่ยพระแม่กวนอิมมาอยู่แต่ปู่ศิวกเนี่ยมาอยู่ตั้งแต่ยี่สิบห้าจนถึงอายุสามสิบเก้าปีสามสิบเก้าปีเนี่ยนะครับพระจากปู่ศิวกก็มาองค์พระศิวะมาอยู่ด้วยเต็มๆตัวนะครับแต่ว่างานเดิมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนที่เรามีความรู้เดิมนะครับไม่ว่าจะกี่ชาติภพกี่ภพภูมินะฮะสารต่อในการทำหน้าที่นะครับที่ดีที่สุดนะครับ ในปัจจุบันเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับในโลกใบนี้นะครับนะ ก็วันนี้ก็จะเชิญองค์ปู่นะฮะก็คือเรียกง่ายๆเลยนะครับตั้งนะโมสามจบก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชีวกชีวเดวชีวสิวชีวาดาเดระสระบิเลสระอีกนะจึงนะสระบิเลกันตัญญาสังกยาเอาสระโมสังคังเอกระบุสระยาสิวตระบิลาสลิงลิสระยาสระบิสาธุสาธุแค่นี้ก็เป็นการเชิญนะฮะองค์เทพองค์พรหมทุกชั้นฟ้าสิบหกชั้นฟ้าเนี่ยนะครับลงมาสถิตสถานได้แล้วนะครับ คืออันดับแรกวางไว้ตรงนี้ ติดอันดับจริงๆไม่ได้ติดไมค์นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเราแค่เป็น แค่พื้นฐาน แต่จริงๆแล้วความรู้ต่างผมก็ไม่อยากจะเผยแพร่กลเม็ดเคล็ดลับมากถ้าเผยแพร่กลเม็ดเคล็ดลับนะไปโจมตีทาง ทางที่เขา มิจฉา
อืม
พวกมิจฉาทิฏฐิมิจฉาชีพ ที่ เป็นนักธุรกิจนะครับเอายาตรงนั้นมาดีตรงนี้ดีตรงนี้ดีถ้าดีจริงทำไมไม่ลองใช้ฟรีก่อนล่ะครับผมจะบอกตรงๆแค่นี้แหละแล้วในโลกนี้ นะครับ
อืม
คือหลอกกันไปก็หลอกกันมานั่นแหละครับผมชีวิตแต่ละวันเนี่ยในโลกโซเชียลเหมือนกันนะหลอกกันไปก็หลอกกันมาไม่รู้จะหลอกไปเพื่ออะไรกันชีวิตมันมีความจริงความตรงความดีเท่านั้นแหละนะฮะคงที่คงทนถาวรสุดๆและสุดโต่งแล้วนะครับ
จากครับ
ผมเป็นองค์พระศิวะ
อืม
แล้วรู้ไหมว่าพระศิวะกับพระพุทธเจ้าเนี่ยเคย เคยปรับกันมาอยู่ ครับพระพุทธเจ้าบอกว่า พระศิวะนะจริงๆแล้วอ่ะนะฮะ ชีวิตทุกชีวิตมีการดับเพราะพระศิวะเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่นะครับอวตารตอนนี้องค์พระศิวะก็ไม่ตายครับผมต้นแบบอยู่ ภูเขาไกรลาสครับ ไม่ตายนะท่านอยู่เป็นอมตะนะ
อืม
นะฮะพระองค์ที่พระพิฆเนศก็เป็นอมตะ นะครับ พระพิฆเนศนี่จะลงมาสถิตสถานต่อก็คือในยุคของพระศรีอานนี่องค์พระพิฆเนศครับผมเป็นพระศรีอริยเมตไตร ขึ้นครองราชย์ครับ พระพุทธเจ้าจริงๆแล้วพระเจ้าก็คือองค์เดียวกันกับ พระศิวะนี่เอง ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
<laughs> แต่คนละปางนั่นเองคนละคนละปางเหมือนกับเหมือนกับผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่มาเจอกัน นะฮะ นะฮะเหมือนกับกำนันกับกำนันน่ะกำนันจากตำบลนั้นนะกำนันจากอำเภอนั้นเนี่ยเออกำนันจากที่ที่ในเมืองไทยนะครับทั่วไปเนี่ย มาเจอกัน คือมาเจอกัน นะฮะ พอมาเจอกันแล้วก็มามาแบบเขาเรียกว่าต่างคนต่างเก่งนะครับผม <laughs> ต่างคนต่างเก่งนะอะไรเงี้ยนะมาคุยกัน นะฮะพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะฮะองค์ศิวะก็คือถึงจะบอกว่าอิโรปะคาริเรสีภวีวเสวะคาริดัตที่อาเสสิโร ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติการเป็นอมตะเนี่ยทุกคนต้องการ นะฮะหรือการเป็นอมตะอมตเนี่ย ทำให้สังขารนะฮะพระพุทธเจ้าพลาดนิดเดียวตรงที่ว่าท่านออกบิณฑบาตแล้วทำให้พระไตรตรงนี้อ่อน พระลูกพระทุกองค์อ่ะ ลูกๆเนี่ย ไปบิณฑบาต เจอข้าวร้อนๆครับผมแล้วก็มามาประคบตรงนี้ มันทำให้ ระบบการ เผาผลาญนะฮะอ่อนตัว ครับอ่อนตัวปั๊บคือ ถ้าพระศิวะหรือ องค์พระนารายณ์พญาทรงครุฑหรือว่า เทพทุกองค์สมัยนั้นนะมีมีมี จตุคามรามเทพ นะครับมี นะครับ องค์พระนารายณ์ทรงครุฑจตุคามรามเทพดูฮะแต่ละองค์เห็นไหมแข็งแรงแบบ ซิกแพคใช่ไหมฮะ นั่งท่าอย่างเงี้ย <laughs> สบายใจแข็งแรงโอ้โหมากพระศิวะก็ล่ำซำนะฮะความขุนฝ่าโอ้โหเลยพระซึ่งนะก็คือแข็งแรงนะครับทุกภพทุกชาติก็คือ ผมอ่ะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็คือหนึ่งเดียวในโลกเกิดจุติขึ้นมานะครับรู้ตัวตนพอเปิดพระเปิดพระโอษฐ์มาปั้งเนี่ยรู้ว่าเราคือใคร ตอนนั้นนะฮะตอนสมัยพศสองพันห้าร้อย นะครับ คือตั้งแต่อายุสามสิบเก้าปีนั่นแหละครับผมที่ผมรู้ตัวตนมา ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ผมเป็นแค่ล่าง พระแม่กวนอิมมาอยู่ตอนอายุยี่สิบปีนะครับ นะเดี๋ยวผมขอไปปิดนะจริงๆเอาแค่เป็นตัวอย่าง